ทำอะไรมันไม่จำแม่ผมคือตัดอย่างเดียว คือข้างหลังมันหยักโศกใช่ไหม
ใช่
ข้างหน้ามันมันเป็นแบบหยักโศกอ่อน ใช่ไหมจ๊ะ อืม
คือเมื่อก่อนมันอยากถูกเยอะนะแต่ก่อน
ค่ะแต่
พอมีอายุมันกลายเป็น
แล้ว ผมอันเนี้ยมันเป็นผมหยักโศกมันหดตัวที่ control ไม่ได้
อืม
กรณีอย่างเงี้ยถ้าไม่อยากดัดมีวิธีแก้สระผมเสร็จให้ใส่ที่จับรอนเหมือนคนดัดผม ฟังดีๆนะคะ คนที่มีผมหยักโศกหมายถึงต้นทุนชีวิตอะดีอยู่แล้ว
อืมเปลี่ยนมาก
แต่ว่า แต่ว่าเราจะต้องใส่ต้องจินตนาการเลยว่าตัวเองไปดัดผมมา แล้วใส่ที่จับรอนนิดนึงมันจะดูเป็นรอนสวย ตอนเนี้ยปลายผมแม่ฟุ้งหน้าฟุ้งหลัง เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ที่จับรอน
อืม
control เส้นผม
อืม
ซึ่งมันก็เลยเป็นปัญหาที่ทุกคนไปยืดออกมา ไปยืดออกไปนู่นนี่นั่นโดยที่อ๋อ คนที่เขาดัดผมมาเขาก็ใส่ที่จับรอนเหมือนกันซึ่งที่จับรอนของเราอะ
อืม
เราหาเลือกที่ใช้แล้วอะมันไม่เหนียว แล้วเราจะอยู่ได้ ถ้าใส่เราเสร็จแล้วมันเหนียวมันเยิ้มเราจะ เราจะไม่ชอบใส่ เพราะรุ่นเนี้ยไม่ชอบอะไรเยิ้ม บอกเลยว่าผมแม่เนี่ย ต้องดัดนิดนึง แต่วันนี้มันอาจจะตัดมากไม่ได้ เพราะด้วยความที่เนี่ยมันสไลด์มาขนาดเนี้ยแม่ที่ปะถ้าเราตัดออกไปมันจะหดตัว
อืม
แม่รู้อยู่แล้วว่าตัดสั้นมากๆผมแม่จะหด
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่รู้รู้
แม่รู้ใช่ไหมใช่ แต่แม่มาลองเฉยๆว่า ดูซิมันตัดที่นี่มันจะพองไหมแม่ ช่างตัดผมกับไม่ใช่ช่างเสกนะแม่นะอืม
ใช่ใช่ใช่
อืม ก็เนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าผมมันต้องเป็นอย่างนี้แล้วปกติตัดผมบ่อยไหม
อืม
เวลาสั้นมันก็แฟบ
ถูก
อืม มันก็เลยไปไม่ถูกทาง มันจะสวยตอนหนึ่งตอนไหนวะแม่ ออกจากร้าน
<laughs> เออใช่
ใช่ไหมจ๊ะ อืม สามวัน
อืม
ถ้าสมมุติว่าสามเมื่อไหร่ครบสามวันเมื่อไหร่นะหัวแฟบ
เออใช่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 
ถูกไหมจ๊ะแม่เออ อันนี้ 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 อันนี้เดาก่อนนะ เดาจากผมอะคือผมอยากโศกแล้วก็หัวแบน
อืม
อืม เนี่ย แล้วก็มันเป็นแบบนี้ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเลยเยี่ยมแล้วแม่ก็บอกแม่ไปบอกช่างประจำแม่ว่าเนี่ย
อืม
เออ มันรู้สึกหัวแฟบก็ไล่ข้างหน้าให้ซึ่งดีไหมดี
เออเออใช่ใช่ใช่
แม่จะบอกอย่างนี้แหละ แต่หนูบอกวิธีแก้ของแม่คือ
อืม
ตอนเนี้ยไอ้ผมหยิกอะไอ้ที่แม่ไม่ชอบอะ
อืม
เราต้องตัดเข้าไปมันอาจจะรู้สึกความรู้สึกไม่ค่อยดีแต่มันจะทำให้หมุนผมจากตกแข็งแรงแล้วมันเด้งออกมา
อืมอืม
เราต้องดัดให้มันออก
อืม
เราไม่ใช่เราตอนนี้ผมมันเริ่มหดแล้ว อายุเท่าไหร่ปีเนี้ย
หกสิบเอ็ด
ใช่ผมมันเริ่มหดตัว
อืม
สมัยก่อนผมแม่อาจจะหยิกอยากตกแล้วมันเด้งออกมาของหนู
ใช่ อืม
แต่ตอนเนี้ยโครงสร้างหกสิบเอ็ดอ่ะมันหดตัวเข้าไป แล้วแต่คนนะอันนี้คือแล้วแต่คนเรื่องที่หนูว่าอยากถ่ายคลิปแม่
ใช่ อืมอืม
ไม่ใช่อะไร คนอื่นเขาจะได้มีความรู้ได้ว่า ถ้ามีผมอยากตกก็ตื่นเช้ามา หรือว่าไม่มีโอกาสได้มาที่นี่คนไปซอยแล้วมันไม่เป็นทรงทำไง
อืมอืม
ให้ใส่ที่จับรอนเหมือนคนดัดผม
อืม
ที่ไม่แข็ง เราจะได้ใส่ได้ นั่นแหละ เดี๋ยวเราสระผมนะจ๊ะแม่จ๋าไปเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะหนึ่งนาทีอ่ะพี่เบลตัดไฮไลท์เป็น
อืม
อันนี้เห็นไหมคะทุกคน มันเป็นรอน ดี สวย แต่ไม่แข็งแรงตามอายุของผม ผิวเรายังไม่เหมือนเดิมเลย เพชรตัดผมลูกค้าเป็นทรงกลมละแต่ข้างตรงเนี้ยยังไม่ไม่ไม่ได้ตัดเพราะว่าลองดัดออกมาก่อนว่ามันจะเป็นผมแค่ไหนนะคะ ผม
ไม่เข้าตัวเองนะหมอผี
เออ
ผิดคิ้วไปนิดนึง
อืม แต่นี่ก็ดีแล้วเขาถึงอ่ะ
อืม เพราะว่าพวกหนู ฟังฟังนี้ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราดัดตรงนี้เล็ก กลาง แล้วก็ใหญ่ด้านบน ข้างหน้าคือใหญ่มาก เชื่อมกับผมจริงไปเลย ผมนะจะมีความชุ่มฉ่ำใจมากนะคะ
อืม
บึ้มไหม
อืมโอเค
อืม เนี่ย
เออเออ
คือเขาเป็นทรงกลมนะที่แม่เห็นเขาทำไว้อะแต่จริงๆแล้วเห็นปะพอเราทำเสร็จปุ๊บก็จะเป็นจอนเป็นเปิดหูเหมือนเดิม
ใช่ เออ อืม
ต่อที่สำคัญเลยนะจ๊ะ เราทำงาน outdoor ต้องไม่รำคาญ
อืมอืมอืม
แล้วแม่จะรู้สึกว่าหน้าหน้าโล่งขึ้น
ใช่
แล้วเหนียวไหมไม่เหนียวใช่ไหม
ไม่เหนียวเออไม่เหนียว
เนี่ย product เป็นสิ่งสำคัญในการเลือก
อืม
ใช่ แม่ดูตัวเองเลยเนี่ยเดี๋ยวหนูจะไปถ่าย
เออ
หนูถ่ายด้านข้างลูก
ก็ถ่ายไปเถอะถ่ายอะไรก็ถ่ายไปเถอะ
อ่ะ อ่ะตอนนี้ไม่ถ่ายแล้ว โอเคอ่ะอ่ะโอเคอ่ะมา
เออไม่อยากถ่ายอะไรก็ถ่ายไปเถอะ
เอออ่ะเริ่มไม่ถ่ายแล้ว
อยากจะถ่ายอะไรก็ถ่ายไปเถอะ
ถ้าเห็น before เมื่อกี้จะเขาจะเข้าใจเนาะจอนมันก็ยาวอ่ะมาหมุนได้เลยลูก
เออเออ ใช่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 
แล้วก็หยุดหน้าหลัง ไปลูกไปต่อ ช้าๆเลื่อนช้าๆเห็นไหมฉันยืนด้วยทรงผมสวย ฉันไม่อยู่ทรงผมไม่สวยเลยอ่ะคุณอ่ะคุณนายแล้ว
อืม งาม
ตรงไหนที่มันไม่เป็นทรงคุณแม่จับนี่เลย
เออ
จับขึ้น ตอนเนี้ยเราไม่เอาลงอย่างนี้แล้วนะเพราะว่าเรารู้แล้วว่าถ้าผมพองหน้าเราจะเรียว
อ่า อ่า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 
อืม อยากให้ดู
ได้ได้
เป่าแห้งไม่มีที่ไหนเขาให้เป่าแห้งแม่แต่หนูให้แม่สองแบบสระผมเสร็จแต่ที่ร้อนแล้วปล่อยแห้ง
อืม
พอแห้งแล้วเอามือกำของเคสของหนูเนี่ย
อืม
ให้มันแห้งแล้วมือกำแล้วก็ถ้าหัวไหนตัดคิ้วนิดนึงแล้วก็เป่าๆนิดหน่อยแต่ผมให้มันแห้งไว
อืมอืมอืม อืมอืมใช่
ทีนี้ถ้าแม่เป่าให้แห้งเหมือนหนูเมื่อกี้ทำยังไงยายเพชร กรณีแม่ไม่ชอบผมจะเป่าให้แห้งก่อน แล้วใส่ที่จับร้อนทีหลัง
อ่าอ่าอ่าโอเค
จบปิดซาว
โอเค
อืม
ได้